นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย หยุด หยุดนะ ก็แกบอกว่าแก จะต่อสู้กับฉันไง ไม่ ไม่เอาแล้ว หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะฉันเจ็บ หยุดแล้ว นี่ อะไร เมื่อกี้เธอจะพูดว่าอะไร เออ เออ แกอย่า แกอย่า ยุ่งกับพี่แทน ที่ฉันชอบนะ ไม่งั้นอ่ะ ฉัน ฉันจะตบแกเลย อืม ได้ ได้ ฉันจะไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งกับแฟนของแก ดี งั้นฉันขอตัวล่ะ อืม ไปเลยนะ ไปเลย แค่อย่ามายุ่งกับ กับคนที่ฉันแอบชอบ จ้า ฉันไม่ ยุ่งแล้ว งั้นฉันขอตัวละ ไปเลย อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองใช่ไหมะ หืม แกนี่มันร้ายไม่เบาเนาะ เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรกันนะกันหนาเนี่ย นี่แทนเปิดประตู เปิดประตู นี่แทนเปิดประตู ไม่งั้นฉัน ฉันจะเคาะดังๆเลย เฮ้ย นี่ นี่เธอ เธอให้อภัยฉันแล้วเหรอ อืม ใช่ เออ ต่อไปนี้ ฉันรู้หมดแล้วนะ ว่าที่ว่า ว่านี้น่ะ มันชอบแก หรอ ใช่แล้ว เออ ฉันไปละ ฉันไปละ เฮ้อ อาบน้ำดีกว่า เฮ้ย ร้อนจัง เฮ้ย อะไรเนี่ย น้ำสีชมพูด้วย แต่ความจริงนี่ใสสะอาดเรียบเลยนะ เฮ้ย ล้างหน้าสักหน่อยดีกว่า โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไม่สะอาด ฉันต้องการให้หน้าฉัน ฉันใส เสร็จแล้ว ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็อากาศก็ร้อนเหมือนเดิมนะเนี่ย เฮ้ย หืม เมื่อกี้ฉันเห็นหมดแล้วนะ ยายนี่นี่ ฉันจะต้องตบแกแล้วเนี่ย ฉันจะต้องตบแก ตบแก ยายนี่มันร้ายจัง หืม บอกแล้วว่าอย่าไปคุยกับ พี่แทน แกนี่ยังจะไปคุยอยู่นะ หืม ได้ ฉันจัดการเอง แทนหยุดก่อน นิดขอคุยอะไรด้วยสิ เราไม่มีอะไรต้องคุยกัน เธอทำให้คนที่ฉันชอบ เดี๋ยวนะแทนแทนชอบยายนั่นเหรอ ใช่แล้วจะทำไม แทนแต่แทนก็รู้นี่ วันนี้นะชอบแทน นี่ไม่ต้องเลย หยุดตามฉันสักที ได้งั้นนิดคงไม่ ไม่ออบน้อมแล้วนะ โอ๊ย นิดนี่แกทำอะไรของแกเนี่ย ก็จะทำให้ ให้ ให้ที่พี่ชอบอ่ะ คนที่พี่ชอบอ่ะ มันเข้าใจผิดไง ออกไปหาแทนดีกว่า เฮ้ย อะอะเอ๊ะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย เฮ้ย เธอ เออ เธออย่าเข้าใจผิดได้ไหม นี่ นี่เธอ นี่ ได้ เฮ้ย ไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลยนะ เหม่งเอ้ย อะไรของเขาเนี่ย จะมาหลอก หรือจะมาอะไร โอ้ยพี่แทน พัน นิดขอขึ้นหลังหน่อยได้ไหม นิดเจ็บ เออเออ ก็ ก็ได้ งั้นฉันอุ้มเธอละกัน แต่ แต่ว่า ได้นี่ ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร อ๋อ เป็นแฟนกันนี่เอง นึกว่าอะไรเนี่ย เฮ้ย ก็คงนะ แต่ว่า เฮ้ย เฮ้ย เธอ โอ๊ยแทน ปล่อยนี้ทำไม เฮ้ยเธอ ฉันรู้แล้ว แต่แต่ไม่ต้องมาคุยกับฉันหรอก โอ้ยเข้าห้องดีกว่า ไม่ ไม่สนใจยายนิดนั่นแหละ นี่แกรู้ไหม ดูสิ ดูสิ ฉันน่ะ จะทำให้แทนหลงฉันรักฉันให้ได้ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองใช่ไหมได้ เดี๋ยวฉันมา แทนเรารู้แล้ว งั้นตั้งแต่นี้เราจะช่วยกันทำยายนิดละกัน หุยได้ได้ได้ครับ โอเค แกล้งยายนิดนั่นแหละ แล้วก็ทำให้ยายนิดอ่ะมันไปหลงรักคนอื่น ได้ได้ อี พี สามจบเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวมาดู อี พี สี่ละกัน จะมีถึงตอน อี พี ห้า อี พี ห้าก็จบแล้วนะ โอเค